สวัสดีครับ ผมอุ๊ไฮบริดคาร์นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่ไฮบริดนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพามานะครับส่งงานนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA ALPHARD HYBRID นะครับ ได้ทำการถอดระบบไฮบริดยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้า มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ เรื่อง story เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเพราะอะไรลูกค้าถึงถอดนะคันนี้ เดี๋ยวจะพาชมก่อนว่า ถอดระบบไฮบริดเนี่ย วางเครื่องคันนี้วางเครื่อง สองจุดสี่ ไมเนอร์นะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็เดิมที ใช้งานตัวไฮบริดอยู่ก็ อยากจะเปลี่ยนยกเลิกนะครับ เริ่มจากคันนี้ก็คือทำ ถอดไฮบริดแล้วนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้เป็นโฉมตัว ไมเนอร์เชนนะครับ ก็ สังเกตนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ จะเป็น อ่าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ กันชนนะครับ อ่าก็จะเป็นตัว ไมเนอร์เชน นะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบกลมนะครับ อ่าถ้าถ้ามองภาพไม่ออกก็ลองดูถ้าเป็นเดิมๆนะครับอ่าหรือคันคันขาวก็ได้ มันจะเป็นไฟคนละแบบกัน นะครับ ก็ในส่วนภายนอกเนี่ย ก็จะมีทำสีตัวกระจังนะครับ กันชนหน้าแล้วก็ กาบประตูนะครับ ก็คือมันจะมีแปดชิ้นนะครับอ่าเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็กาบประตูนะครับ ในส่วนกันชนหลังก็เปลี่ยนด้วยนะครับ อ่าก็คือตัวไมเนอร์เนี่ยมันจะกันชนหลังมันจะมีเว้าตรงท่อเสียแล้วจะไปคล้ายก็จะมีคิ้วนะครับ ถ้าเป็นของเดิมตัวไฮบริดอ่ะ มันจะไม่มีนะครับ อ่ะนะครับ ก็ พาชมตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อ่า ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อ่าก็ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ถอดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ทีนี้ใช้งาน ขับ อ่าไปเที่ยวขับไปไหนก็สบายใจนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาถอดเพราะว่า อ่ากังวลนะครับ เกี่ยวกับตัว ไฮบริดเนี่ย เพราะว่าอายุ ของตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสาม สิบสี่ ปีนะครับ ก็ เริ่มไม่มั่นใจนะครับอ่าก็
ไม่เปิดไฟให้ดูหน่อย
ในส่วนของการบำรุงรักษาเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย อาจจะไม่น่ากังวลเท่าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ บางที นะครับ เวลาไป service หรือเวลาไปซ่อมเนี่ย บางทีถ้า เช็คไม่ละเอียดหรือว่าเช็ควิเคราะห์ไม่ตรงจุดเนี่ย ทำให้ลูกค้าเนี่ยกลัวนะครับ ก็เลย ตัดปัญหานะครับ ถอดออกเลยดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวดูภายในก่อนก่อนที่จะมาเล่า story ลูกค้าคันนี้ ประตูสไลด์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับเปิดได้ปกติ ระบบแอร์ก็ เย็นเจี๊ยบนะครับ อ่ะก็คันนี้ ด้านในไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับก็ จะเน้นด้านด้านนอกแล้วก็วางเป็นไมเนอร์คือหน้าปัดนะครับ ตัวไมเนอร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ อ่ะมีเกจความร้อนจอก็เป็นระบบ Android นะครับ ก็ภายในคอนโซลแล้วก็ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ลูกค้านะครับใช้งานอยู่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เออก็ใช้ไปซ่อมไปนะครับ ก่อนที่จะมาถอดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีอาการไฟโชว์นะครับแอร์ไม่เย็น ลูกค้าก็พยายาม เช็คหรือว่าพยายามซ่อม แล้วก็ ยังไม่จบนะครับอาการนี้นะครับ ก็พยายามขับมานะครับให้เราได้ซ่อม อ่าหลังจากตรวจเช็คแล้วเนี่ยมันก็เป็นในหลายส่วนนะครับทั้งตัว แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นอ่าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับที่เสื่อมตามอายุแล้วก็เป็นในส่วนของระบบเกียร์ ทีนี้ในการซ่อมเนี่ยลูกค้ามองว่า อ่า ไหนๆจะทำขนาดนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าทีแรกว่าจะจะซ่อมแบบไฮบริดเดิมแหละแต่ก็อย่างที่บอกครับอยู่ต่างจังหวัดเขากลัวว่าแต่ถ้าจะเสียอีกเนี่ย แล้ว ไม่มีที่ซ่อมหรือว่า ถ้าไปอยู่ตรงต่างจังหวัดเนี่ยคราวนี้อยู่ไกลอยู่ภาคเหนือเชียงใหม่นะก็ กังวลถอดเลยดีกว่านะครับหลังจาก คุยกันเรียบร้อยแล้วทีแรกว่าจะไม่ถอด กะว่าจะซ่อมแบบไฮบริดใช้ นะครับ อ่ะถอดก็เปลี่ยนโฉมด้วยเลยตอนแรกกะว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ออกมานะครับ ส่งงานประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้า ที่ ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วกังวลนะครับ หรืออยากจะให้เราตรวจเช็คนะ ก็เข้ามาตรวจเช็คได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน service เช็คระยะนะครับ ในส่วนของตัว ระบบไฮบริดนะครับ ซ่อมแบตเตอรี่ซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็ดูแลให้อยู่แล้วนะครับ ที่เป็นรถนำเข้านะครับของตระกูลโตโยต้าเนี่ยเรา service อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Alphard Harrier นะครับ Lexus นะครับ อ่าก็เข้ามาให้เราตรวจเช็คก่อนได้นะครับ มีทั้งซ่อมมีทั้งเปลี่ยนใหม่นะครับของเรานะครับอะไหล่แท้นะครับเป็นของนำเข้านะครับมีรับประกันให้นะครับ ก็ในส่วนคันนี้ก็ ถอดเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งงานนะครับ ก็ในส่วนของ ลูกค้านะครับ อยากจะเข้ามาชมก็ลูกค้าที่อยากจะเห็นนะว่าทำยังไงนะครับ เราก็จะมี รถที่ทำอยู่นะครับคันนี้ก็กำลังทำอยู่เหมือนกันนะคันนี้วางเครื่อง สามพัน นะอันนี้พาชมคร่าวๆ คันนี้ก็เปลี่ยนโฉมด้วยนะครับ เดี๋ยวคันนี้คันนี้รู้สึกจะทำเยอะแต่เต็ม step มากครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับวางเครื่อง สามพัน เปลี่ยนพวกชุด timing ใหม่ด้วยนะครับโละของเดิมที่มาจากญี่ปุ่นลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใหม่เซตใหม่ นะครับอันนี้ติดแล้วก็ ติดตั้งเบาะ ของตัว Alphard สองศูนย์นะครับ เป็นหัวมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็ค่อนข้างหลายอย่างนะ เปลี่ยนเบาะหนังใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็อัปเกรดโช้คอัพเป็น Tein ด้วยนะครับคันนี้ ปรับ สิบหก ระดับนะครับเป็นตัวเป็นตัว Enduro Pro Plus นะครับเดี๋ยวจะมาเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ ก็คันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ อ่าลูกค้านะครับที่อยู่กรุงเทพเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับสำหรับ ต้องการให้เราไปยกรถหรือว่ารถเสียนะครับเรามีบริการนะครับต้องบอกก่อนนะครับถ้าอยู่ในบริเวณกรุงเทพเนี่ยในช่วงเวลาทำงานเนี่ยเก้าโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ยเรามีทีมงานเข้าไป service ให้นะครับถึงสถานที่นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาหรือว่ารถเสียมีปัญหานะครับแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการให้เรา service เรามีบริการรถ slide on นะครับอ่าก็มีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับถ้ามาซ่อมที่เรานะครับ อ่าเรียกใช้บริการได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มีส่งให้ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ผมอูไฮบริดก็ฝากช่องทาง อ่า YouTube นะครับ HybridCar ประเทศไทยนะครับแล้วก็เพจ Facebook HybridCar dot co dot th ไว้ด้วยนะครับก็เร่งด่วนก็โทรสอบถามได้เลยครับก็ถ้าไม่อยาก ไลน์มาคุยหรือ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับไปกดดูในด้านล่างนะครับก็ คลิปนี้ผมขอบคุณครับ